โอ้ย เห็ดอะไรเนาะนี่ป้าเอ็มเอ้ย ดูให้หน่อยบอกฉันที เพราะจะได้ความรู้จากป้าเอ็มกับน้องทยานี่แหละ แต่ป้าเอ็มแกมาดูให้ตลอดนะเนาะ แล้วเราก็จดจำไว้ว่าอะไรมันชื่ออะไร มันกินได้ไหม นี่แม่ อันเห็ดแม่ไก่พ่อไก่อยู่บ่ หรือว่าเห็ดตีนแกะตีนเกอะอยู่บ่นี่ เบิ่งให้แน่นี่ นี่ข้างล่างมันเป็นอันอีหยังล่ะนี่ เป็นคืออันก้นขนออกมา เป็นอีหยังก็เป็นแผงๆออกมา คือข้อสิงโตแท้ ถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เรายังไม่รู้นะว่าเห็ดชื่ออะไร ไม่รู้ว่ากินได้เปล่า น่าจะกินได้นะ หอมๆ ว่าซั่น เขาก็สวยแท้ละ สวยสวย มันเห็ดอีหยังเนาะ ฉันสิอยากกิน ฉันสิเป็นหนูทดลองซะบ่ <laughs> สิบ่ตายห่าซะก่อนบ่ฮะ นี่แม่ โอ้ย เห็ดมันเขาชื่ออะไรนี่ป้าเอ็มจ๋า มาบอกข่อยแน่ ดอกงามคัก นี่ โอ้ย สวยคักอะ ข่อยแย่งคักเลยเด้อนี่ คักบ่ เจ้าเห็นคักบ่ป้าเอ็มเอ้ย เห็นชัดเจนบ่ นี่แม่ ดอกใหญ่เติบอยู่ โอ้ มันสิเป็นสั้นตินะ มันสิเป็นสั้นออกมาทางนี้ติ อ่ะ ส่องอีกก่อน ส่อง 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 ส่องเห็ดเด้อพี่น้องนะ ยังไม่รู้จักชื่อเขานะ ก็เลยทำคลิปดูว่าเห็ดรอบบ้านเรามันเกิดขึ้น อยากรู้ว่ามันชื่ออะไร มันกินได้ไหม มันจะได้เป็นความรู้สำหรับเราที่มาอาศัยอยู่ในป่าใหม่ๆเนาะ เราก็อยากจะมีความรู้เพราะมันมีประโยชน์กับเรา แล้วเราก็จะเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตเนาะ โอ้ย ขยับนิดนึงได้ไหม นี่มันจะไม่โตไปขยับเขา เห็ดอีหยังเนาะ รอคำตอบจากป้าเอ็มเด้อพี่น้อง เรามาหาซุมื้อซุมื้ออยู่เด้อล่ะ ป้าเอ็มเราก็ดีดี แต่ว่านี่ มื้อนี้เราสิมาพ้อบ่ซั่นเด้ คือสีงาม คือสีน้ำผึ้งติพี่น้อง มื้อนี้ งามค่ะ มันเห็ดอีหยัง ป้าเอ็ม ป้าเอ็มหาเห็ด ป้าเอ็มอเมริกาเด้อพี่น้อง เพิ่นสิให้ความรู้เรื่องเห็ด กับสองน้องทยานะ เขาจะให้ความรู้เรื่องความเห็ด เอ้ย เรื่องเห็ด เรื่องเก็บเห็ด หาเห็ด เห็ดป่า เห็ดชนิดไหนกินได้ แล้วก็เฮาก็เข้าได้ความรู้ เข้าไปศึกษาเบิ่ง โอ้โห งามมากเลย ถ้ากินได้สิฟ้าวเอาไปแกง มื้อนี้ไปช้อปปิ้งมาพี่น้องเอ้ย ไปพ้อเห็ดนางรมแล้วอยากหัว หัวกันอยู่เด้อเดียวนะ โอ้ย คิดพ้อชาติเจ้าของตั้งแต่มีบ้านอยู่ในเมืองตะกี้เนาะ โอ้โห ออกมาหาซื้อนำอันห้างสรรพสินค้า แต่ว่ามันก็สิมีแบบ มีแต่แบบขึ้นราแน่ บ่แม่นขึ้นราดอก เขาเอิ้นหยัง แบบใกล้สิอันนี้ล่ะ ใกล้สิเสื่อมโทรมแล้วนะ เฮาก็ต้องกินล่ะ เฮาอยากเนาะ บัดนี้ โอ้ ข่อยมีของข่อยแล้ววะ คิดในใจ เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวจะให้ดูข้างใต้มันจะเป็นยังไง ข้างใต้ๆ เนี่ย ใต้ๆ ดอกมันจะเป็นอย่างนี้เด้อ ป้าเอม เจ้าเบิ่งให้ข่อยแน่ ก็จะถ่ายไปให้ชัดๆ ให้ท่านผู้รู้เขามาดูเนาะว่า มันเห็ดอะไร ถ้ากินได้ปุ๊บ ค่อยกะสิเอาไปกินโลดนะ มันยังอ่อนอยู่พี่น้อง มันเพิ่งจะเกิดได้ประมาณ น่าจะ 3 วันนั่นแหละ มันยังไม่เต็มที่หรือไงเนาะ รอป้าเอ็มก่อนเนาะ รอป้าเอ็มก่อน โอ้ เบิ่งมือก็ขี้ฮ้ายค่ะพี่น้องเอ้ย อันมือก็แตกละแหงเบิดแล้วพุ้นนะ มันหนาวนะพี่น้อง แห้งเบิด หน้านี่ห้าวเบิด อากาศหนาวๆ บัดนี้ โอ้โห ทาครีมวันละสองรอบสามรอบ เพราะว่าไม่ทามันก็คันพี่น้อง คันมากเลย หน้าตาฉันเนี่ย คันมาก มันสิมีอัน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเห็ดไอ้ตรงนั้นนะ อ่ะ พี่แจ๊ค พี่แจ๊คมารีวิวเห็ดให้แม่เลย พี่แจ๊คครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดไอ้ตรงนี้ เห็ดรอยเปื้อนอีก เขาเกิดอีกแล้วนะ เห็ดรอยเปื้อนตรงนี้ โอ้ เยอะเลย ทีนี้เยอะเลย กำลังตะเปาะตะแปะพี่น้อง โอ้ สวยจัง มันอยู่ตอไม้น่ะ เห็นไหม น่ะ เหลืองๆ น่ะพี่น้อง เห็ด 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 เห็ดข่อยชอบทั้งนั้นแหละ แต่คนละอย่างกันนะ แต่ลักษณะคล้ายกันมากเลย แต่คนละอย่างกันนะพี่น้อง เออ คือกันเถอะล่ะ แต่ว่าไม่ใช่นะ มันคล้ายกันเฉยๆ เพราะว่าอันนี้เราสัมผัสแล้วมันไม่มีรอยเปื้อน เอ้ย อันนี้มันมีรอยเปื้อน แต่อันนั้นไม่เป็นรอยเปื้อนไหม เออ อันนั้นไม่มีรอยเปื้อน และดอกจะสวยกว่าด้วย อันนี้ขอแค่แตะแล้วก็ช้ำแล้ว เออ เราแตะนิดเดียวเขาจะช้ำเลยนะ เห็ดชนิดนี้นะ นี่ แต่ฉันก็กินเหมือนเดิมเพราะฉันชอบเห็ดอันนี้นะ เอาไปซุปพี่น้อง ซุปใส่ปลาทู ใส่ป่น ใส่น้ำพริกอะไรนี่ก็ได้หมด อร่อยมาก ใส่ปลาย่างก็อร่อย ลักษณะการกินก็สิเป็นแบบต้มซะก่อนพี่น้อง ต้มแล้วก็สับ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 ละเอียด แล้วน้ำพริกปลาป่นใส่เข้าไป ชอบงาคั่วก็ใส่งาเข้าไป มันบ่ล่ะ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป นี่ข่อยสิรอให้มันใหญ่เด้อ 3 วันแล้ว 3 วันแล้วดอกนี้นะ มันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ข่อยก็มาจอบซุมื้อซุมื้อนี่แหละ มาแอบดูว่าเขาจะโตกันขนาดไหนฮะนะ เขาจะโตได้ขนาดไหนกันเชียว เราก็จะมาดูนะ นั่นเห็นไหม มันเห็นไหม อ่ะ สัมผัสสิ น่ะ มันไม่ช้ำนะ อันนี้มันคนละอย่างกัน หอมจังเลยล่ะ เจ้าชื่ออะไรหนอ ฉันก็อยากจะกินจังเลย ชื่ออะไรนะ นี่ต้องให้ป้าเอฟเอาใส่ ซัดๆ ก็ดู นี่ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เออ อันนี้งามกว่า อ่ะ โอ้ย จะมันงามหลายเจ้า งามคักงามแน่ หอมพร้อมเด้อพี่น้อง ปานอีหยัง โอ้ย อยากกินเด้ ข้อยว่าสิกินได้อยู่ดอก ข้อยเดาเด้อพี่น้อง ข้อยสิเดาไปถ่าโลด ตั้งแต่เห็ดรอยเปลี่ยนยังผู้หายกว่านี้ยังกินได้ ข้อยก็ว่าไปสั่นละว่า ปกติก็ยิ่งสวยยิ่งอันตราย แต่อันนี้มันน่าจะกินได้อยู่นะข้อยว่า ข้อยเดาไว้ซื่อๆ ข้อยสิถ่าป้าเอ็มมาหาข้อย เบิ่งหม่องอื่นมันมีบ่ ขอนนั่นนะ เป็นตาอยากหัวบ่พี่น้อง อันนี้ฮั้วข้อยก็เฮ็ดเองเด้ ข้อยเฮ็ดลัดเจ้าของฮั้วนี่ อันที่จริงนั่นบ่ เบิ่งติล่ะ ไม่สามารถตัดได้ ต้นไม้มันใหญ่แล้ว นี่เห็นบ่ แล้วข้อยก็เอาอันฮั้วขวมเข้าไปพี่น้อง พ่อใหญ่ว่า โอ้ย เจ้าก็เฮ็ดเป็นตาอยากหัวเนาะ ว่าซั่น เออ นี่ปกติอันแดนข่อยมันสิหม่องฮอดปู๊น พุ้น พุ้น ความกว้างมันหม่องขาวๆ พุ้นนะ แต่ว่ามันฮกเกินไปพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าอย่าเข้าไปเสี่ยงเถาะ เอาเฉพาะถึงเธอทำได้ เธอทำได้ มันก็บ่สะอาดดอก เพราะว่ามันไก่ไอ้หม่องนี้มัน ฉันไม่อนุญาตให้หมาไปเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเธอจะไปทำทำไม ว่าซั่น เออ นี่ข้อยก็ปล่อยแม่มัน มันก็ฮกอีหลี เบิ่งแน่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ รกมากใช่ไหม แต่พื้นที่ที่ข่อยอยู่มาก่อนนี่ นี่ข่อยยืนอยู่นี่ แต่กี้ก็ฮกแนวนี้เด้ล่ะ เออ แต่ว่าละว่าไม่ต้องทำหรอก ไม่มีความจำเป็นหรอกที่เธอจะมายืนตรงบริเวณนี้ และหมาฉันก็ไม่ปลอดภัย เออ เพิ่นย้านอันนั้น ตัวงอสระอูนะพี่น้อง เออ ข่อยก็เลย เออ ก็ไม่เป็นไร ฉันก็บ่ได้เดือดร้อนเด้ล่ะ แต่มันก็ มันบ่ไหวดอก เธอเฮ็ดผู้เดียวเบิดประเทศนั่น <laughs> เบิดเวิ้งนั่นนะ เบิดที่เจ้าของ มันบ่ไหวดอก ข่อยเบิ่งแล้ว เจ้าอย่าเฮ็ดหักโหมเกินไป เจ้าเมื่อยเด้ เพิ่นว่า เออ เมื่อยอยู่ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำงาน ฉันก็ทำไหว เออ กลางคืนฉันก็ทำอยู่ ทำออนไลน์ช่วยเขานั่นแหละ ก็ทำพอได้มีเงิน เก็บเงินอะไรส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ เออ ก็ทำไป พุ้นน่ะ เพื่อนบ้านเขาก็เฮ็ดอันเสียงไถวืดวาดวืดวาดอยู่ ข่อยหาฮั้วมาขึงเอาเอง ข่อยก็แต่อยากหัวเจ้าของเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน นี่อันที่จริงไม่เกินความสามารถข่อยได้นี่ นี่หกๆ แนวนี่ นี่ข่อยตัดบัดเดียวละ ข่อยตัดสางออก แต่ว่ามันสิเป็นต้นไม้ ไอ้ต้นไม้ที่เป็นหนามน่ะ มันก็ เราก็เลยบ่อยากให้เฮาเข้ามาเฮ็ด เพราะว่ามันรกเกินไป เราไม่รู้ว่าสัตว์อะไรอยู่ตรงนั้น เพิ่นว่า แม่นความเพิ่นนั่นแหละ